โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะ ทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเมื่อมาเล่นเกม Dream of Macau นะทุกคนหรือว่าความใฝ่ฝันของมาเก๊านั่นเองนะทุกคนก็อยู่กับซีรีส์เปิดเดียวได้ลุ้นเช่นเคยนะทุกคนก็ไปลุยเลยดีกว่าวันนี้ม้าม่วงก็อยู่ที่ megagame หกห้านะ ก็ใครที่สนใจอยากจะมาเล่นที่เดียวกันกับม้าม่วงนะก็กดไปที่ลิงก์ด้านใต้คลิปกันได้เลยนะทุกคนนะ มางบ เจ็ดพันห้าร้อย bet ร้อยนะทุกคนนะซื้อเลยแล้วกันไปเปิดเดียวได้ลุ้นนะช่วงหลังๆนี้เปิดเดียวได้ลุ้นนี่ไม่ค่อยจะเปิดเดียวนะทุกคน <laughs> ไม่ค่อยจะใช่เปิดเดียวเท่าไหร่นะแต่วันนี้นะจะได้จะเสียหรือกำไรน้อยกำไรมากยังไงก็เอาไว้แค่เปิดเดียวก็พอนะทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่เป็นไปตามคอนเซปต์เรานะมามาเก๊าสิบห้าหมุนโอ้มาเป็นจิ๊บคิวมาก่อนมะเก็บคูณไปก่อนอย่าเพิ่งว่าวนะแรกๆนะขอคูณสักห้าสักหกก่อนก็ได้นะกำลังดีเออนั่นแหละเฮ้ยได้จริงว่ะทุกคนอุ้ยแล้วคิวไหลต่อมีอะไรไหมไม่มีวายไม่ได้ใช้สรุปลูกเต๋าชิปได้ไหมอีกสิบหมุนไหนมีภาพอยู่นะทุกคนคูณแปดแล้วนะตอนเนี้ยถ้าจ่ายสวยๆจ่ายดีๆหน่อยนะเจ็ดพันห้าเราอาจจะได้คืนแล้วอาจจะได้กำไรก็เป็นได้นะทุกคนคือไม่ได้เล่นนานมากเลยนะไอ้ดีมอลมาเงาเนี่ยคือไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเป็นยังไงเลยทุกคนไม่มีใครขอนะแต่ว่าอยากเล่นเองไงคือจะเก็บเกมที่มันซื้อ free spin ได้ให้หมดเลยนะทุกคนในค่าย พี จี เฮ้ยแปลกๆแล้วว่ะจะหมดแล้วนะรอบหมุนนะเงินยังไม่เดินเลยนะทุกคนเออเปิดเดียวได้ลุ้นนี่ก็เออลุ้นยากนะจริงๆเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามีโอกาสเจ๊งสูงนะทุกคนเพราะการที่เราแบบมาซื้อฟรีเกมทีเดียวเนี่ยแล้วจะให้มันได้กำไรเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนโอเคก็ตามภาพนะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะส่วนใครอยากเข้ากลุ่ม Golden Time หรือว่าอยากจะมาเล่นที่ megagame หกห้านะกดไปที่ลิงก์นั้นใต้คลิปได้เลยนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะอยากให้ม้าม่วงไปเปิดเดียวได้ลุ้นที่เกมไหนนะของค่าย พี จี นะก็คอมเมนต์มาขอกันได้เลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ละเจอกันครับผมบ๊ายบาย